โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาดูของ GhostRlDER นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ พวกแก๊งกำลังยิง GhostRlDER อยู่ ดิงไม่โยนแล้วก็กินกระสุนเข้าไป ถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม อะไรกันเนี่ย ไม่รู้ ไม่สนหรอกนะ ไปเอาวิสไซมา ไปเอาเร็ว เอาวิสไซไปกินหน่อย GhostRlDER โอ้ ว้าว ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะพวกเราเต็มไหมล่ะเฮ้แจ๋วมากเลย ดูสิ ฮะ มูลายอยู่เล่าไปเอาปืนมา แล้วก็ไปวิสายมา มาดิเลย มาดิ มาดิหรือนี่ ไปไหน มานี่เลย นี่แน่ เอานี่ไปกิน นี่แน่ อะไรกัน จะดึม จะลือ หน่อยฮะ เร็วเร็วเร็วยา อ๋อ อ๋อ ว้า อยากได้ระเบิดเอาไปเลย GhostRlDER เอานี่ไป โอ้อะไรกัน เอานี่ไปเลย What โอ้ ฮ่ายอมแพ้ซะเถอะ GhostRlDER แกนี่มันกระจอกสิ้นดีเลยเฮ้ อะไรกันเนี่ย เฮ้ออะไรกัน อะไรกันเนี่ย อยากได้ใช่ไหม นี่ไปเลย อยากตายใช่ไหมล่ะมาเลยไอ้พวกแก๊ง นี่แน่ ใครอยากเอาอีก นี่ไปเลยอยากตาย <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผมขอจบแค่นี้ก่อนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ